สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวบ่อน้ำร้อนแจ้ซ้อนนะครับ อันนี้อยู่ที่ลานจอดรถ จะไป บ่อน้ำร้อนไปอาบน้ำร้อนแล้วก็แช่ไข่ มันเป็นอันนี้ที่ถ่ายให้ดูผมไม่รู้ว่าดอกอะไรใครรู้จักมั่งมันสวยๆก็เลยให้ดู ก็เลย เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไป อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ ดูบรรยากาศทางด้านหน้านะครับหลังจากแนะนำสถานที่คือน้ำตกแจ้ซ้อนจะลงไปที่ ลวกไข่ไปอาบน้ำแร่ประมาณนั้นก็เตรียมเสื้อผ้าใส่กระเป๋าสะพายไป ก็เลย เดี๋ยวผมจะพาไป น้ำตกไปอีกหนึ่งกิโลศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแจ้ซ้อน จากจอดรถแล้วนะครับผมก็จะเดินลงมาที่ลาน น้ำตกแจ้ซ้อนไปมาแล้วครับก็คือลานน้ำพุร้อน ก็ก็ไม่รู้คนเยอะหรือไม่เยอะก็พอสมควรค่าเข้าที่นี่ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ รวมรถด้วยรวมคนด้วย ก็มีลานกลางเต็นท์ครับ แล้วคนก็เตรียมไข่มา ก็คือไข่ต้มแต่มาลอง ในส่วนของ น้ำพุร้อน ไข่ครับไข่ เขาก็มีทางให้เข็นรถคนพิการไปได้ด้วย อันนี้คือกลุ่มลานของน้ำพุร้อน คนพิการเดินข้างบน ส่วนนี้ก็คือ อุณหภูมิเจ็ดสิบองศาแช่ไข่สิบเจ็ดนาทีอ๋อมีบอกหมดเลยครับ ลงแช่ดีดีกว่ามั้ง อุ้ย ร้อนนี่ หายแล้ว อ๋อเขามีบอกว่าต้องแช่กี่นาที ก็จริงกรรมฐานนั่นแหละครับ
มีน้ำตก
เป็นโขดหินคมก็รอดธรรมชาติสรรสร้างแต่ทางเดินคนทำ อันนี้อันนี้เขาแช่กันไว้ครับ อ๋อเยอะเยอะ <laughs> ของคนอื่นแช่ไว้นั้น เขาบอกว่าแช่สิบหกนาทีไข่แดงจะแข็งไข่ขาวจะเหลวอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ธรรมดามันต้องแข็ง ลวกกันไข่ขาวจะเหลว อ๋อเข้าใจแล้ว สิบสามนาที อ๋อ ก็รู้สึกได้ถึงความร้อนที่ขึ้นมา อันนี้เขาบอกว่า อ๋อเขามีตะขอ รู้สึก ให้ทำ ขอขอเขาไม่ให้เอาที่ เป็นพลาสติกลงแช่เพราะว่ามันจะละลายนี่ก็คือ
จักรจันทร์
บ่อนี้ใช้แช่ไข่สิบหกนาทีครับ
อันนี้คือการแช่ไข่ นี้คือแช่ไข่ หกนาทีครับ
บ่อนี้ สิบห้าองศา ไม่รู้ต้องนั่งเฝ้าไหมเนี่ย ไม่ต้องนั่งเฝ้าใช่ไหม เหรอ เราตั้งไหนอ่ะ อันนี้สิบห้านาทีครับ ถ้าเกินเกิดสิบห้านาทีเป็นไร
มันจะแข็งหน่อยนึง
เหรอ
เราไปแช่น้ำมันก็รอไหมรอสิบห้านาทีแป๊บเดียวเองเดี๋ยวไปอาบน้ำกลับมาเหรอ
ไม่รอไม่รอไม่รอ อืม
เออแล้วแต่ไปทำไมแล้วแช่เลย
ก็เขาคงจะอาบน้ำเป็นชั่วโมงแหละ
ไม่ขอห้ามอาบน้ำ
เอาเหรอ
ที่เอาด้านคล้องลงนู่นที่คล้องนู่น
ทำไม เอาเขาก็หย่อนลงได้นี่
มันจะร้อน มือร้อนสิเออแน่ใจก็หย่อนลงสิอ๋อเดี๋ยวมันจะพลิกนี่เออนั่นแหละ
อ๋อเออได้ได้ได้ นี่คือแค่นี้ อันนี้ผมทำเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนมาเอาเนี่ย จะเอาสองอันนี้ไปด้วย
สีใส
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ยังไงไม้ที่เขาให้ ไปอาบน้ำ
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
ได้มาแช่ไข่ออนเช่น
กูจะเอาของมึงก่อนนี่ ช่วยหา
ก็ นี่ เป็นบ่อน้ำร้อน เดี๋ยวก็จะไปแช่นะเมื่อว่าจะแช่เป็นชั่วโมงก็บอกว่าไม่ต้องแช่นาน เดี๋ยวจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนครับมีร้านนวดด้วย เดี๋ยวจะดู ว่า เขานวดยังไงไม่ได้นวดนานแล้ว อันนี้ก็คือบ่อน้ำพุ ร้อนแจ้ห่มแจ้ซ้อนครับ อำเภอแจ้ห่ม ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนว่าผมลงแช่ไว้ที่เวลาเท่าไหร่ สิบเจ็ด ห้าโมงห้าผมต้องมาเอาที่ เที่ยงกับยี่สิบนาทีเที่ยงกับสิบห้านาทีครับถ้าบ่อนี้สิบห้านาที ก็สรุปแล้วน้ำที่ไหลผ่านมาร้อนทั้งหมดครับ ก็กินกรรมฐานขึ้น <laughs> ทุกบ่อ ก็มีความร้อนแตกต่างกัน ตอนนี้ผมก็จะเดินขึ้นไปที่บ่อบ่อแช่น้ำร้อนกัน แล้วเขาก็บอกว่า บ่อรวมสิบบาท บ่อแยกส่วนตัวยี่สิบ ก็เลยจะ เอาแบบบ่อแยกส่วนตัวครับ อันนี้เขาทำดีแบบไฮเทคสมัยใหม่ เนี่ยสำหรับคนพิการเขาก็ให้มาได้ แต่ต้องมีคนเซ็น อันนี้ก็ มารอ